สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับลูกแก้วแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แก้วมานอกสถานที่นะคะ เพราะวันนี้เรามีภารกิจมารับลูกค้าจากอุดรเลยนะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยทักมาซื้อรถคัมรี่กับเรานั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ แก้วก็พาเจ้าคันนี้นะคะ มารับลูกค้าเลยนะคะ บอกไว้ก่อนเลยตั้งแต่ต้นคลิปว่าถ้าลูกค้าคนไหนได้ยินแล้วสนใจ ตัวเองอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถซื้อรถที่ร้านเราได้นะคะ ไม่ว่าจะกรุงเทพนะคะ เชียงใหม่ก็เคยมาซื้อกับเราแล้วเนาะวันนี้นะคะมาจากอุดรเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะไปรับลูกค้าที่ท่าอากาศยานหัวหินค่ะ เพราะว่าลูกค้านั่งเครื่องมาลงนะคะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ มีเครื่องนะคะที่ลงที่ท่าอากาศยานที่กรุงเทพนะคะ เราก็มีบริการไปรับถึงสนามบินที่กรุงเทพเช่นเดียวกันค่ะ แค่ติดต่อเราเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะคะ เรามีบริการเต็มที่เลยค่ะ ยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินเลยนะคะ ตอนนี้แก้วอยู่ที่ท่าอากาศยานหัวหินค่ะ วันนี้นะคะเรามารับลูกค้าที่มาซื้อรถกับเราจากอุดรเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรารอคุณลูกค้ามานะคะ วันนี้นะคะแก้วก็นำรถมารับกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันค่ะ
ผมอยู่ที่อุดรนะครับ จังหวัดอุดร ก็ไกลอยู่ระยะทางก็ไกลมากพอสมควรนะครับ ก็ติดต่อโดยโทรศัพท์นี่แหละสอบถามมา
รถเป็นไงบ้างคะ สวยถูกใจไหมคะ
ครับ เป็นรถที่กำลังตามหาอยู่พอดีเลยครับ รถคันนี้สีนี้ด้วยครับ
รถใน YouTube กับคันจริงๆนี่ตรงปกไหมคะ
ใช่ครับ คือเหมือนกันเลยครับ
อยากสอบถามนิดนึงว่าพี่นนท์ดูรถจากช่องทางไหนมาคะ
อ๋อ ผมดูรับข่าวสารมาจากช่อง YouTube ครับ ผมดู
YouTube
ประจำ สำหรับจังหวัดอุดรธานีกับที่เพชรบุรีนี้ก็มีระยะทางที่ห่างกันมากพอสมควรนะครับ สำหรับการเดินทางนั้นก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ นั่งเครื่องบินจากที่อุดรถึงหัวหิน แล้วทางร้านบอยรถบ้านเขาจะให้อำนวยความสะดวกในการไปรับส่งไปรับที่สนามบิน แล้วก็ส่วนเรื่องอาหารเรื่องที่พักนี่ก็จัดการให้หมดทุกอย่างเลยครับ เราไม่ต้องกังวลเลยครับเรื่องนี้
สำหรับวันนี้นะคะแก้วก็ต้องขอขอบคุณพี่นนท์มากๆเลยนะคะที่มาให้เราสัมภาษณ์นะคะ
ครับ ครับ
พร้อมกับสร้างความเชื่อมั่นให้คุณลูกค้านะคะ ที่กำลังตัดสินใจจะซื้อรถกับร้านบอยรถบ้านนะคะ ร้านเรานะคะ ขายทั่วประเทศเลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาคุยกับพนักงานของเราได้ก่อนเลยนะคะ สามารถไปรับถึงสนามบินได้เลยนะคะ ลงที่สนามบินกรุงเทพก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้พี่นนท์ลงที่สนามบินหัวหินนะคะ เราก็มีบริการไปรับค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ลูกแก้วแล้วก็พี่นนท์ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ใครสนใจอย่าลืมมาที่ร้านบอยรถบ้านนะคะ บ๊ายบาย